ไม่เซ็งๆเว้ย เอาป่ะ เนอะใครส่งอะไรมา มิสเตอร์ฟอกส่งของขวัญงั้นเหรอ น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค โอ้ ลอตเตอรี่
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ฉันกลัว
Gailan sarap Krauten.
อะไร นมเกมกามันเลยถั่วลิสง ข้าวลูกมันซอสมะเขือเทศเฮ้ยเหี้ย เบคอนมายองเนส ค่อยๆนะครับเฮ้ย ท่านแสดงรอบแล้ว
ชิคกะวะชิคกะไก
เฮ้ยแม่เลย ฉีกมากเฮ้ย เฮ้ย นี่ตายสิเหี้ยมัน โอ้ โห โอเค เอานมต้องเกิดอะไรมานั่นแหละเทมันลงไปโอ้ย แล้วก็ปั่นมันลงไปให้มันเป็น ซอสพริกหาเขา เอา เทมันลงไปเทมันลงไปปั่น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 โอ้ยถอนคอ หัวลิสง โอ้ยไม่เคยเท โอ้ยเละเทะแล้วหนาวะ มองเหี้ยอะไร เทมันลงไปเลย <laughs> เบคอนหั่นให้มันละเอียด โอ้ยแม่งเหมือนนักไข่เลยแว่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเป็น เอาเฮ้ย เจ็บคอห้ามแบบนี้ไม่ได้เกลือ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ขอบคุณครับ ขอนั้นหน่อยครับ
ได้ครับผม ชิชโรเพเป็นแกะ
แม่ คือเขิมโว้ย อีกาบินแล้ว
กูทำอะไรลงไป
สุดๆจังโว้ย
Ngayon lang sarap crowd.